จดหมายเหตุกรุงศรี
ถ้าพูดถึงผลไม้ดอง หลายคนคงนึกถึง Makok Nam จากรถเข็นหน้าปากซอยรสเปรี้ยวๆหวานๆคลุกพริกเกลือ หรือน้ำปลาหวาน กินแล้วสดชื่นเหมือนได้เติมพลังยามบ่าย แต่เบื้องหลังรสชาติจี๊ดจ๊าดนี้ แท้จริงคือภูมิปัญญาที่คนไทยสืบต่อกันมาช้านาน ในอดีตเล่ากันว่ามีต้น Makok Nam ขึ้นอยู่หนาแน่นตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จนเป็นที่มาของชื่อ Bangkok Makok Nam จะออกลูกดกในช่วงปลายฤดูฝน ต้น Makok Nam มักขึ้นอยู่ริมตลิ่ง ผลจะร่วงหล่นลงน้ำและลอยไปตามกระแสน้ำหลาก ชาวบ้านจะใช้กระชอนตักเก็บรวบรวมไว้นำไปดองหรือแช่อิ่ม ไม่เพียงแต่ Makok Nam เท่านั้น ยังมีมะดัน มะยม กระท้อน หรือมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านที่ดองออกมาแล้วอร่อยไม่แพ้กัน เปลี่ยนจากผลไม้รสเปรี้ยวฝาด กลายเป็นของกินเล่นสุดโปรดของทุกวัย ผลไม้ดองไทยๆ จึงไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น สดใส ที่ทำให้เรายิ้มออกได้ง่ายๆ เหมือนฝนปลายฤดูที่พัดผ่านมาแล้วทิ้งความชื่นใจเอาไว้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย